ที่พุทธเจ้าตรัสว่าสุขที่ใจทุกข์ที่ใจก็เป็นเรื่องจริง สวรรค์ที่ใจนรกที่ใจนิพพานที่ใจก็เรื่องจริง ดีชั่วอยู่ที่ใจ ก็จริง <coughs> โง่ฉลาดก็อยู่ที่ใจก็จริง เกิดแก่เจ็บตายเป็นของมนุษย์ก็จริง กิเลสทำให้คนเป็นทุกข์ความโกรธทำให้คนร้อนใจ ความโลภทำให้คนร้อนใจความรักความหลงทำให้คนร้อนใจ ก็จริง นี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมที่ทางใจ ทุกทางใจรู้จักดับได้ <coughs> ดังนั้นการเกิดของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เกิดง่าย กับหนึ่ง